มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายไชย์พลนะคะ มีหงอยค่ะ ทนายตั้มตอบกลับแล้วค่ะ จากกรณีการถอนตัวจากการเป็นทนายความให้นายไชย์พลนะคะ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มประกาศถอนตัวจากการเป็นทนายความให้กับลุงพล ในคดีที่ตกเป็นผู้ต้องหาเรื่องน้องชมพู่ ก่อนทนายตั้มจะเปิดใจครั้งแรกในรายการโหนกระแส เผยสาเหตุมาจากเรื่องของความรู้สึกร่วมกันระหว่างตัวเองและก็ลุงพล พร้อมชี้แจงปมดราม่าเรื่องเงินสิบล้านไม่เป็นความจริง ก่อนรายการดังจะให้ลุงพลโฟนอินเข้ามาในรายการแล้วก็ระบุว่าทนายตั้มต้องหนักแน่นถึงจะทำคดีนี้ได้ อยากให้ทนายตั้มหนักแน่นให้สมกับที่ทำคดีให้กับตัวเอง ตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นถึงได้ถอนตัว แต่ยังไม่ได้หาทนายคนใหม่ตามที่เคยเสนอข่าวไปก่อนหน้านั้นนะคะ สำหรับความคืบหน้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกสี่ เพจ Facebook สิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความถึงกรณีนี้นะคะ โดยระบุว่าหลังจากได้พูดคุยกับลุงพลในรายการโหนกระแสวันนี้แล้ว ทำให้ผมรู้ว่าผมตัดสินใจไม่ผิดที่ถอนตัวจากการทำคดี ขอโทษเพื่อนฝูงและครอบครัวที่ดื้อและไม่ฟังตั้งแต่แรกนะครับ เขาว่าทนายตั้มต้องหนักแน่น โดนว่ามาเป็นปีผมไม่หนักแน่นตรงไหน อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องน้องชมพู่ เราเองก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะจบลงอย่างไรค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ